เมตตาคือการให้อภัยตัวเองและผู้อื่น เมตตาคือหัวใจสำคัญของธรรมะ ที่เปรียบเสมือนแสงสว่างที่นำทางให้เราผ่านพ้นความมืดมิดของความเจ็บปวด ความโกรธและความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเมตตาไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกดีๆที่มีต่อผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังเป็นการเรียนรู้และเข้าใจถึงความเป็นจริงของชีวิตอย่างลึกซึ้งที่สุด คือการเปิดใจให้อภัยตัวเองและผู้อื่นอย่างแท้จริง ในทางธรรมะเมตตาคือการปล่อยวางความเกลียดชังความแค้นใจ และความโกรธที่ผูกพันอยู่ในใจ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธที่มีต่อตัวเองจากความผิดพลาดหรือความล้มเหลว หรือความโกรธที่มีต่อผู้อื่นจากความเจ็บปวดที่ได้รับ เมตตาทำหน้าที่เป็นตัวกลางที่ช่วยให้ใจของเรากลับมาสงบเรียบง่ายและอ่อนโยน การให้อภัยตัวเองในแง่ของเมตตาคือการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของเราเอง ด้วยความเข้าใจว่าทุกคนล้วนมีความผิดพลาดมีจุดอ่อน และมีความไม่แน่นอนในธรรมชาติของชีวิต การตัดสินตัวเองอย่างรุนแรงจะทำให้ใจเต็มไปด้วยความทุกข์แต่ถ้าเรามีเมตตาต่อตัวเอง เราจะสามารถเห็นตัวเองด้วยความกรุณาเห็นความพยายาม และการเรียนรู้ในแต่ละก้าวของชีวิตอย่างชัดเจน เมื่อใจเราอ่อนโยนต่อตัวเองได้ใจก็พร้อมที่จะให้อภัยผู้อื่นอย่างไม่เคร่งเครียด ส่วนการให้อภัยผู้อื่นตามหลักธรรมะนั้นไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมความเจ็บปวด หรือยอมรับสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่เป็นการปล่อยวางความยึดติดในความโกรธความแค้น และความเจ็บปวดที่ผูกใจเราไว้การมีเมตตาต่อผู้อื่นคือการเข้าใจว่า ทุกคนล้วนมีเหตุผลมีปัญหาและความทุกข์ในใจที่ทำให้เขากระทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำร้ายเรา ด้วยเมตตาเราจะเห็นความเชื่อมโยงระหว่างความทุกข์ของเขากับการกระทำที่อาจดูรุนแรง การให้อภัยจึงกลายเป็นการปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการของความเจ็บปวดและความโกรธที่ไม่สิ้นสุด ในแง่นี้เมตตาไม่ใช่เพียงแค่ของขวัญที่เรามอบให้ผู้อื่น แต่เป็นของขวัญที่เรามอบให้ตัวเองด้วย เพราะเมื่อเราสามารถให้อภัยและมีเมตตาต่อตัวเอง เราจะไม่ต้องแบกความเจ็บปวดหรือความผิดหวังในใจอีกต่อไปเมตตาช่วยให้ใจเป็นอิสระ สงบและพร้อมที่จะเปิดรับความสุขความรักและความสงบในชีวิต การฝึกเมตตาเป็นการสร้างนิสัยใจที่ลึกซึ้งไม่ใช่เพียงแค่ในช่วงเวลาหนึ่ง แต่เป็นการฝึกอย่างต่อเนื่องและค่อยเป็นค่อยไปด้วยการนั่งสมาธิและเจริญเมตตา หรือการใส่ใจและพูดคุยกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยน เช่น ขอให้ตัวฉันมีความสุข ขอให้ตัวฉันปลอดภัย ขอให้ตัวฉันปลอดโปร่งจากความทุกข์ และขยายความกรุณานั้นออกไปยังผู้อื่นอย่างไม่จำกัด เมตตาคือการปลุกใจให้มีความรักและเห็นอกเห็นใจทุกชีวิตไม่ว่าจะเป็นตัวเราเอง คนใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งผู้ที่เราไม่รู้จัก เพราะในที่สุดทุกชีวิตล้วนต้องการความรัก ความเมตตาและความเข้าใจอย่างแท้จริง นี่คือธรรมะที่สอนให้เรารู้จักเป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความกรุณา อ่อนโยนและพร้อมที่จะให้อภัยอย่างไม่มีเงื่อนไข ด้วยเมตตาเราจึงพบกับความสงบที่แท้จริงความสุขที่ไม่หวั่นไหว และความรักที่ไม่มีขอบเขต เป็นเส้นทางที่นำใจสู่ความหลุดพ้นจากความทุกข์และความมืดมน สู่ความสว่างไสวและความเบิกบานในชีวิตที่แท้จริง เมื่อเราลงลึกในธรรมะของเมตตาเราจะพบว่าเมตตาไม่ใช่เพียงแค่การให้อภัย แต่เป็นการเข้าใจในความเชื่อมโยงของทุกสิ่งทุกชีวิต เมตตานั้นคือการเห็นใจผู้อื่น ในฐานะที่เขาก็เป็นเหมือนเราคือผู้ที่มีความรู้สึก มีความทุกข์มีความกลัวและต้องการความสุขเหมือนกันเมื่อตระหนักถึงความจริงนี้ ใจของเราจะค่อยๆเบาลงจากความแข็งกร้าวและเปิดกว้างมากขึ้น เพื่อรับความจริงของชีวิตที่ไม่สมบูรณ์และเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การมีเมตตาต่อผู้อื่นจึงไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอ แต่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ช่วยรักษาใจเราให้แข็งแกร่งและมั่นคง เพราะเมื่อเราหลุดพ้นจากความยึดติดในความโกรธเกลียด เราจะไม่ถูกความรู้สึกเหล่านั้นครอบงำจนใจวุ่นวาย เมตตาทำให้เรามองเห็นโลกด้วยสายตาที่ชัดเจนขึ้น เห็นความจริงของความทุกข์และความไม่เที่ยงของชีวิตอย่างใจเย็น ในธรรมะยังกล่าวถึงอุปมาของน้ำว่าน้ำที่มีเมตตาเป็นเหมือนน้ำที่ไหลลื่น ไม่มีการยึดมั่นถือมั่นมันไม่เลือกว่าจะไหลผ่านที่ไหน แต่ยอมรับทุกทางอย่างใจเปิดกว้างน้ำที่มีเมตตาไม่เคยเก็บความขุ่นเคือง หรือความสกปรกไว้ แต่จะชำระล้างและทำให้ใจเราใสสะอาดขึ้นทุกครั้งที่มีโอกาสเมื่อลงมือฝึกฝนเมตตาอย่างสม่ำเสมอ ใจของเราก็จะกลายเป็นเหมือนน้ำใสสะอาดที่พร้อมรับและปล่อยผ่านทุกสิ่งอย่างสงบ เมตตายังเป็นพลังที่ช่วยให้เราสามารถเยียวยาบาดแผลภายในใจได้อย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นบาดแผลจากความผิดหวังความเสียใจ หรือความผิดพลาดในอดีต การมีเมตตาต่อตัวเองคือการให้โอกาสแก่ใจได้ฟื้นฟูได้เรียนรู้ และไม่ต้องจมอยู่กับความผิดพลาดนั้นตลอดไป การให้อภัยตัวเองด้วยเมตตาจึงเป็นการเปิดประตูแห่งการเยียวยาและการเติบโตทางใจที่แท้จริง ยิ่งไปกว่านั้น เมตตายังเชื่อมโยงเรากับการปฏิบัติธรรมขั้นสูง คือการเห็นความเป็นจริงของชีวิตว่าไม่มีใครเป็นเรา และไม่มีใครเป็นเขาอย่างแท้จริง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปอย่างต่อเนื่อง ใจที่เต็มไปด้วยเมตตาจึงเป็นใจที่สามารถละวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนได้อย่างลึกซึ้ง และนั่นคือหนทางสู่ความหลุดพ้น ดังนั้นการเจริญเมตตาไม่ว่าจะต่อใจตัวเองหรือผู้อื่น จึงไม่ใช่เพียงการกระทำทางความรู้สึก แต่เป็นการปฏิบัติที่เปลี่ยนแปลงใจให้เป็นที่พักแห่งความสงบความรัก และความเข้าใจที่ลึกซึ้งเป็นการสร้างสันติสุขทั้งภายในและภายนอกที่ยั่งยืน ไม่ว่าสถานการณ์หรือบุคคลใดจะผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา เมตตาจึงเป็นของขวัญอันประเสริฐที่ธรรมะมอบให้แก่เราทุกคน เป็นหัวใจของการมีชีวิตที่แท้จริง และงดงามเป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นอย่างไม่สิ้นสุด ที่สุดแล้วเมตตาคือหนทางที่นำพาเราสู่ความสุขที่แท้จริง และความสงบที่ยั่งยืนในโลกนี้และโลกหน้า เมตตาเมื่อเจริญขึ้นในใจอย่างมั่นคงแล้ว จะส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งในชีวิตประจำวันของเราความคิดคำพูด และการกระทำจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เป็นประโยชน์ไม่เบียดเบียนทั้งตัวเองและผู้อื่น ความโกรธความอิจฉาริษยาและความเห็นแก่ตัวจะค่อยๆลดน้อยลง เหลือไว้เพียงความกรุณาความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในชีวิตประจำวันเราจะเริ่มมองเห็นความทุกข์ของผู้อื่นด้วยใจที่อ่อนโยน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนในครอบครัวหรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่เดินผ่านไปมา ความเมตตาจะผลักดันให้เราอยากช่วยเหลือและแบ่งปันความสุขแก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน นี่คือการปฏิบัติธรรมที่ไม่ต้องการพิธีกรรมใหญ่โต แต่เป็นการทำความดีเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากใจจริงเช่น การยิ้มให้คนแปลกหน้าการฟังด้วยความตั้งใจหรือการให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา เมตตายังช่วยให้เรารับมือกับความทุกข์และความผิดหวังได้ดีขึ้น เพราะใจที่เปลี่ยนไปด้วยเมตตาต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น จะไม่ยึดติดกับความล้มเหลวหรือความเจ็บปวดใจ การให้อภัยตัวเองช่วยลดความกดดันภายในใจ ทำให้เราเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ที่ผ่านมา โดยไม่ต้องจมอยู่กับความเสียใจ ส่วนการให้อภัยผู้อื่นช่วยให้เราปล่อยวางความโกรธเกลียดที่เป็นเหมือนโซ่ตรวนล่ามใจไว้ ทำให้ใจเราปลอดโปร่งและเป็นอิสระ ในมุมมองของพระพุทธศาสนาเมตตายังเป็นพื้นฐานของบารมี หรือคุณธรรมขั้นสูงที่ต้องเจริญให้ครบถ้วนเพื่อจะบรรลุถึงความหลุดพ้น เป็นเครื่องมือที่ช่วยตัดรอนกิเลสและความยึดมั่นถือมั่น เพราะเมื่อใจเต็มไปด้วยเมตตา ความอยากได้อยากมีความโกรธและความหลงก็จะลดน้อยลงตามไปด้วย นอกจากนี้เมตตายังเชื่อมโยงกับการเจริญสติและปัญญาอย่างลึกซึ้ง เพราะเมตตาจะทำให้เรามีสติรู้เท่าทันความรู้สึกของตนเองและผู้อื่น ด้วยความรักและความกรุณาใจของเราจะไม่ถูกความโกรธหรือความเจ็บปวดครอบงำ และเมื่อมีสติเราก็สามารถเข้าใจปัญหาได้ชัดเจนขึ้น ทำให้สามารถแก้ไขสถานการณ์ด้วยใจที่เย็นและสุขุมไม่ใช่ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ เมตตาเป็นสิ่งที่ไม่สิ้นสุดเมื่อเราเริ่มให้เมตตาต่อตัวเองและผู้อื่นอย่างจริงใจแล้ว มันจะขยายวงกว้างออกไปสู่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ หรือแม้กระทั่งธรรมชาติรอบตัวเรา เมตตาจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เราดูแลรักษาโลกใบนี้ด้วยใจที่รักและเมตตา การมีเมตตาในชีวิตคือการเปิดประตูสู่โลกแห่งความสงบความรักและความสมดุล เป็นเส้นทางที่นำพาเราไปสู่ความสุขอันแท้จริงที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่เกิดขึ้นจากการรู้จักให้อภัยและรักด้วยใจที่กว้างใหญ่และอ่อนโยน ซึ่งเป็นของขวัญล้ำค่าที่เราทุกคนสามารถมอบให้แก่ตนเองและผู้อื่นได้เสมอในทุกลมหายใจ เมตตาที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกในใจเท่านั้น แต่ยังเป็นพลังงานที่ขับเคลื่อนการกระทำของเราให้สอดคล้องกับความรักและความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง เราอาจเริ่มต้นจากการฝึกใจให้หยุดนิ่งอยู่กับปัจจุบันขจัดความฟุ้งซ่าน และปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งเมตตาลงในใจอย่างสม่ำเสมอผ่านการนั่งสมาธิการเจริญภาวนา หรือแม้กระทั่งการระลึกถึงความรักและความกรุณาที่เราเคยได้รับจากผู้อื่น ในแต่ละวันชีวิตเต็มไปด้วยบททดสอบที่ท้าทายใจเราอยู่เสมอ อาจเป็นความขัดแย้งในครอบครัวปัญหาที่ที่ทำงาน หรือความยากลำบากในสังคม เมตตาจะช่วยให้เรายืนหยัดอยู่ได้อย่างสงบ และไม่ล่วงล้ำไปสู่ความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นทางคำพูดหรือการกระทำเมื่อใจเราเต็มไปด้วยเมตตา เราจะไม่ต้องการตอบโต้ความเกลียดชังด้วยความเกลียดชัง แต่จะเลือกตอบสนองด้วยความกรุณาและความเข้าใจ การให้อภัยด้วยเมตตายังช่วยเปลี่ยนมุมมองของเราในเรื่องความผิดพลาดและความล้มเหลว เมตตาทำให้เราเห็นว่าความผิดพลาดไม่ใช่สิ่งที่ต้องซ่อนเร้นหรือหลีกเลี่ยง แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตใจเมื่อใจเรากว้างขวางพอที่จะโอบรับทั้งความดีและความไม่ดีของตนเอง เราจะสามารถเปลี่ยนความทุกข์ให้กลายเป็นพลังบวก ที่ช่วยให้เราเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคงและมั่นใจ ในที่สุดเมตตาจะนำพาเราสู่การเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับสิ่งที่ใหญ่กว่า ตัวตนและความต้องการของเราเมตตาช่วยเปิดประตูสู่ความเข้าใจในความสัมพันธ์ อันละเอียดอ่อนระหว่างเราและโลกใบนี้ เราจะเห็นว่าทุกชีวิตมีความสำคัญเท่าเทียมกัน และทุกความทุกข์ย่อมต้องการการเยียวยาด้วยใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา นี่คือธรรมะที่สอนให้เรายอมรับและรักในความไม่สมบูรณ์ของชีวิต และเป็นหนทางที่จะนำพาใจของเราไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง เมตตาคือคำตอบของทุกความเจ็บปวด เป็นสะพานเชื่อมโยงหัวใจของเรากับหัวใจของผู้อื่น เป็นแสงสว่างที่ไม่เคยดับ และเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในจักรวาลของจิตใจมนุษย์ เมตตายังเป็นการฝึกฝนใจให้มีความอดทนและความกล้าหาญ เมื่อเรามีเมตตาต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น เราจะกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง แม้ความจริงนั้นจะเจ็บปวดหรือท้าทายใจเพียงใดก็ตาม ความอดทนในเมตตาทำให้เราไม่หลีกเลี่ยงความทุกข์ แต่เลือกที่จะรับรู้และเผชิญหน้าด้วยใจที่เปิดกว้างและอ่อนโยน อีกทั้งเมตตายังเป็นการขจัดความโดดเดี่ยว และความเหงาที่เกิดขึ้นในใจมนุษย์ เพราะเมื่อใจเราเต็มไปด้วยเมตตาเราจะรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ราวกับว่าเราไม่เคยแยกจากกันเลยความรักและเมตตาที่เราปล่อยออกไปนั้น จะสะท้อนกลับมาเป็นความอบอุ่นและความสงบในใจเราเอง เมตตาไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมแพ้หรือทนต่อความไม่ถูกต้อง แต่เป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในใจที่ให้ทั้งตัวเราและผู้อื่นได้เติบโตและเรียนรู้ด้วยความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจ เมื่อเราฝึกเมตตาอย่างแท้จริงจะทำให้เราเป็นผู้นำแห่งความรักที่ไม่หวั่นไหว ไม่ว่าจะเผชิญกับความทุกข์หรือความท้าทายใดๆก็ตาม ในแง่นี้เมตตาจึงไม่ใช่แค่คำสอนทางศาสนาแต่เป็นวิถีชีวิต เป็นแก่นแท้ของความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง เป็นของขวัญที่เราสามารถมอบให้แก่ตนเองและผู้อื่นได้ในทุกขณะของชีวิต ด้วยเมตตาเราจะพบกับความสงบที่ลึกซึ้ง ความสุขที่แท้จริงและหัวใจที่พร้อมจะรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ขอให้เราทุกคนมีใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาให้เป็นแสงสว่างนำทางในชีวิต และเป็นเกราะกำบังที่แข็งแรงที่สุดเมื่อเผชิญกับคลื่นลมแห่งโลกนี้ เพราะเมตตาคือหลักฐานของความสงบสุขที่แท้จริง และเป็นหนทางสู่ความหลุดพ้นที่ยิ่งใหญ่เหนือกาลเวลา เมื่อเราพูดถึงเมตตาอย่างลึกซึ้งในทางธรรมะ เมตตาไม่ได้เป็นเพียงแค่ความรู้สึกปรารถนาดีหรือการแสดงออกแบบภายนอก หากแต่เป็นเจตนาบริสุทธิ์ที่เกิดจากปัญญา เป็นเจตนาแห่งความปรารถนาให้ผู้อื่นและตนเองพ้นจากความทุกข์ โดยไม่แฝงความอยากได้อะไรตอบแทนเลยแม้แต่น้อย เมตตาจึงต้องตั้งอยู่บนฐานของความเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิต ต้องอาศัยทั้งสติและปัญญาจึงจะเป็นเมตตาที่แท้จริงมิใช่เพียงความสงสารหรือความอ่อนแอ เมตตาที่เกิดจากปัญญาคือเมตตาที่รู้ว่าทุกชีวิตกำลังแบกทุกข์ของตนอยู่ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครกำลังทำอะไรหรือแม้เขาจะเคยทำร้ายเราก็ตาม เขาก็ยังเป็นผู้มีทุกข์ในรูปแบบหนึ่งของเขาเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยความแตกต่างความไม่เข้าใจกันความขัดแย้ง และบาดแผลทางใจเมตตาจึงเป็นเหมือนน้ำใสที่หล่อเลี้ยงดินที่แตกระแหงให้กลับมีชีวิต น้ำที่ค่อยๆซึมลึกลงไปสู่หัวใจของเราและผู้อื่นเมตตาไม่ใช่สิ่งที่บังคับกันได้ แต่เป็นสิ่งที่ต้องฝึกต้องปลูกทีละเล็กทีละน้อยจนในที่สุด กลายเป็นดอกไม้ในใจที่บานออกมาอย่างอ่อนโยนและงดงาม การฝึกเมตตาในทางพุทธศาสนามีวิธีการที่ชัดเจนและลึกซึ้ง คือการเจริญเมตตาภาวนา เริ่มจากการส่งความปรารถนาดีต่อตนเองเช่นว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขขอให้ข้าพเจ้าปลอดภัย ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ขอให้ใจข้าพเจ้าผ่องใส จากนั้นจึงค่อยๆขยายความเมตตานั้นออกไปยังผู้อื่นทีละลำดับเริ่มจากคนที่เรารัก คนที่เราเป็นกลางคนที่เราไม่ชอบและที่สุดแม้กระทั่งศัตรูเพราะในทางธรรมะ ศัตรูก็เป็นครูคนหนึ่งที่มาทดสอบใจเราให้ได้ฝึกความเมตตาอย่างแท้จริง เมื่อเราฝึกเจริญเมตตาบ่อยครั้งใจเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราอาจไม่ทันรู้ตัว ใจจะอ่อนโยนขึ้นเย็นลงและมีพื้นที่ว่างสำหรับรับฟังเข้าใจและให้อภัยมากขึ้น การให้อภัยซึ่งเป็นผลจากเมตตาจึงไม่ใช่เรื่องของการยอมแพ้ แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากการจองจำของความโกรธความเกลียดและความเจ็บปวด หลายคนอาจคิดว่าการให้อภัยคือการลืมสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ในทางธรรมะ การให้อภัยคือการเข้าใจว่าเหตุการณ์นั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย มีทั้งกรรมเก่ากรรมใหม่อวิชชาความหลงผิดและความไม่รู้เบื้องหลัง เราจึงไม่โกรธเขาในฐานะบุคคลแต่เข้าใจว่าเขาก็เป็นเพียงผู้ที่ยังไม่รู้ เช่นเดียวกับเราที่เคยพลาดเคยผิดเคยเผลอ เมตตาจึงเป็นการละความเห็นแก่ตัวอย่างลึกซึ้งที่สุดเป็นการยอมละ ความเป็นเราเพื่อเข้าใจความเป็นทั้งหมดเมตตาไม่เพียงช่วยให้เรามีความสุข แต่ยังเป็นหนทางที่เปิดประตูให้ธรรมะเข้ามามีชีวิตอยู่ในใจของเราอย่างแท้จริง เพราะใจที่ไม่มีเมตตาย่อมไม่มีความสงบความเบาสบายหรือความเป็นอิสระเลย การเจริญเมตตาแม้เพียงวันละไม่กี่นาทีสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้อย่างคาดไม่ถึง ความโกรธจะค่อยๆจางลงความแข็งกระด้างของใจจะนิ่มลงความวางใจในผู้อื่นจะเกิดขึ้น และความเข้าใจในธรรมะจะค่อยๆเปิดเผยขึ้นมาเองอย่างธรรมชาติ และเมื่อเมตตาเต็มเปี่ยมใจจะไม่มีศัตรูอีกต่อไป ทุกคนกลายเป็นเพื่อนร่วมทางแห่งการเรียนรู้แม้ผู้ที่เคยทำให้เราเจ็บปวด เราก็สามารถขอบคุณเขาได้จากใจจริง เพราะเขาคือผู้ที่ทำให้เรามีโอกาสได้ฝึกเมตตา ฝึกการปล่อยวางและฝึกการกลับมาอยู่กับปัจจุบันด้วยใจที่นิ่งและอ่อนโยน เมตตาจึงไม่ใช่เพียงการให้อภัยเท่านั้นแต่เป็นหนทางแห่งการรู้แจ้งความจริงของชีวิต เป็นเครื่องมือที่นำพาใจเราไปสู่ความหลุดพ้นจากความทุกข์ เป็นดอกไม้แห่งธรรมที่เบ่งบานในใจทุกคนที่พร้อมจะฝึกฝนและเปิดรับมัน ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบความแข่งขันและความแห้งแล้งทางใจ เมตตาคือสายน้ำแห่งความอ่อนโยนที่จะนำพาเรากลับสู่ความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง เมื่อเมตตากลายเป็นหลักฐานของจิตใจมุมมองของเราต่อโลกย่อมเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้ง เราจะเริ่มเห็นสิ่งต่างๆด้วยสายตาใหม่คือสายตาแห่งความเข้าใจไม่ใช่การตัดสิน ไม่ใช่ความรีบร้อนหรือแบ่งแยกแต่เป็นสายตาที่มองทุกชีวิตด้วยความเห็นอกเห็นใจ รู้ว่าทุกคนมีเหตุแห่งความเป็นไปของเขาทุกคนมีเบื้อง หลังแห่งความทุกข์ที่ซ่อนอยู่ภายใน ไม่ว่าจะเห็นได้ด้วยตาหรือรับรู้ได้ด้วยใจ ในช่วงเวลาที่ใครบางคนกำลังแสดงพฤติกรรมที่ไม่น่ารักหรือพูดจารุนแรง เราอาจเคยรู้สึกอยากตอบโต้หรือผลักไสเขาออกไป แต่เมื่อมีเมตตาใจเราจะนิ่งพอที่จะหยุดมองแค่พฤติกรรม แล้วพิจารณาลึกลงไปว่าอะไรคือต้นตอแห่งความเจ็บปวดนั้น เขาอาจกำลังทนทุกข์อยู่โดยไม่รู้ตัวและพฤติกรรมของเขาก็อาจเป็นเพียงเสียงร้องขอความเข้าใจในรูปแบบที่บิดเบี้ยว เมตตาในทางธรรมจึงสอนให้เรามองผ่านเปลือกของอารมณ์เข้าสู่แก่นของเหตุปัจจัย ซึ่งเป็นวิธีมองแบบปัญญายิ่งเรามีเมตตาใจก็จะยิ่งละเอียดใจที่ละเอียดจะมองเห็นได้ชัดว่า ไม่มีใครสมบูรณ์ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดแม้แต่ตัวเราเองก็เช่นกัน และในความไม่สมบูรณ์นั้นเองคือพื้นที่ที่เราสามารถวางเมตตาไว้ได้เสมอ การมีเมตตาไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอตรงกันข้ามกลับเป็นพลังเงียบที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันทำให้เรารู้จักยืนอยู่กับความจริงได้โดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง ไม่ต้องแข็งกร้าวไม่ต้องเอาชนะใครเราเพียงแต่อยู่กับความจริง อย่างอ่อนโยนและมั่นคงและสิ่งนั้นเองคือความเข้มแข็งอย่างแท้จริง หลายคนอาจสงสัยว่าถ้ารักตัวเองมากเกินไปจะกลายเป็นความเห็นแก่ตัวหรือไม่ ธรรมะตอบอย่างชัดเจนว่าเมตตาต่อตัวเองที่แท้จริงไม่ใช่การตามใจตัวเอง แต่คือการรู้ว่าอะไรคือทางพ้นทุกข์และเดินทางนั้นด้วยใจที่ไม่ประมาท ความรักที่มีเมตตาคือความรักที่ช่วยให้ตัวเองหลุดพ้นจากความยึดติด ความอยากและความหลงเป็นความรักที่กล้าเตือนตน กล้ายอมรับความไม่สมบูรณ์และกล้าก้าวต่อไปอย่างเรียบง่าย และเมื่อใจเราอิ่มเต็มจากเมตตาต่อตัวเองเมตตาต่อผู้อื่น ก็จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ โดยไม่ต้องฝืนเพราะใจที่ไม่แบกความเกลียดตนเองไว้ย่อมไม่มีพื้นที่ให้เกลียดใคร ใจที่อภัยตนเองได้ย่อมเข้าใจการให้อภัยผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้ง การมีเมตตาจึงไม่ใช่แค่การทำให้คนอื่นดีขึ้นหรือทำให้โลกนี้สงบขึ้นเท่านั้น แต่คือการทำให้ใจเราเป็นที่พักเป็นสถานที่สงบที่ผู้คนและตนเองสามารถพักพิงได้ เมื่อใดที่ใจกลายเป็นที่พักเมื่อนั้นเราจะไม่เหนื่อยกับโลกอีกต่อไป เพราะเราไม่ได้ไหลไปตามโลกแต่เราไหลไปกับธรรม เมตตาจึงไม่ใช่สิ่งที่ควรทำเฉพาะยามว่างหรือในพิธีกรรม แต่ควรเป็นลมหายใจของชีวิตเป็นอารมณ์พื้นฐาน เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงทุกความสัมพันธ์ทุกการตัดสินใจทุกคำพูดและทุกย่างก้าวของชีวิต เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตนี้สั้นนักไม่มีเวลามากพอที่จะเกลียดกัน ไม่มีเหตุผลใดที่เราจะอยู่ในโลกใบนี้อย่างเฉยเมยกับความทุกข์ของผู้อื่น เมตตาจึงเป็นคำตอบที่ลึกที่สุดของการดำรงอยู่คือความหมายของการมีชีวิตอย่างแท้จริง ขอให้เมตตาเป็นหลักฐานของใจเราเป็นแสงสว่างกลางใจที่ไม่ดับสิ้น และเป็นธรรมอันอ่อนโยนที่นำเรากลับสู่ความสงบ และความอิสระของชีวิตทุกลมหายใจ เมื่อใจเราหล่อเลี้ยงด้วยเมตตาอย่างต่อเนื่อง เมตตานั้นจะค่อยๆแผ่ซ่านออกไปโดยไม่จำกัดขอบเขตไม่จำกัดผู้รับไม่เลือกหน้า และไม่แบ่งแยกเมตตาไม่ถามว่าใครดีหรือไม่ดีไม่ถามว่าใครคู่ควรหรือไม่คู่ควร แต่แผ่ออกไปอย่างไม่มีประมาณเหมือนแสงแดดยามเช้าที่ส่องให้แก่ทุกสิ่ง ไม่ว่าต้นไม้จะสูงต่ำใหญ่เล็กหรือแม้กระทั่งสิ่งที่ถูกมองว่าไร้ค่า ก็ยังได้รับแสงแห่งความอบอุ่นนั้นเช่นกัน ในทางธรรมะพระพุทธองค์ทรงสอนให้เราพิจารณาเมตตาเป็นหนึ่งใน พรหมวิหาร ซึ่งประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา เมตตาเป็นขั้นแรกที่เปิดประตูไปสู่การมีจิตที่สูงส่ง เป็นจิตที่พ้นจากความคับแคบ พ้นจากอัตตาและความยึดติดเป็นจิตที่ตั้งอยู่บนความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ ความเป็นสัตว์ความเป็นธรรมชาติและความเป็นอนิจจัง หากลองพิจารณาให้ดีทุกขณะจิตของเราเต็มไปด้วยความปรารถนาให้ตัวเองมีความสุข ความสงบความสำเร็จแต่เมื่อเราพัฒนาเมตตาไปถึงขั้นที่ปรารถนาให้ทุกชีวิต ได้รับสิ่งเหล่านี้เหมือนกันอย่างเท่าเทียมนั่นแหละคือการละอัตตาอย่างละเอียด และก้าวเข้าสู่ความเมตตาที่ไม่ติดเงื่อนไข ซึ่งเป็นความเมตตาที่ใกล้ความหลุดพ้นมากที่สุด เมตตาจึงไม่ใช่เพียงการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสงบแต่เป็นการอยู่ร่วมกับตนเอง อย่างเข้าใจลึกซึ้งเพราะความโกรธความเกลียดความไม่พอใจทั้งหลาย มักมีต้นตอมาจากการที่เราไม่เข้าใจตนเองไม่ให้อภัยตนเอง และไม่เห็นคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริงพอเราไม่เมตตาตัวเอง ใจก็แคบลงกับแค้นและผ่านให้เมตตาผู้อื่นได้ยากขึ้น การฝึกเมตตาจึงต้องเริ่มจากการอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน เรียนรู้ความเปราะบางความกลัวและความไม่สมบูรณ์ในใจอย่างไม่ตัดสิน แล้วใช้ความเข้าใจนั้นเป็นฐานในการเมตตาผู้อื่น เพราะเราจะให้อภัยผู้อื่นได้จริงก็ต่อเมื่อเราให้อภัยตนเองได้ก่อน เมื่อเมตตาเติบโตเต็มที่แล้ว เราจะไม่มองใครเป็นศัตรูอีกต่อไป แม้คนที่เคยทำร้ายเราเราก็จะมองเขาเป็นผู้ทุกข์ และเมื่อใจมองเห็นความทุกข์ในผู้อื่นได้อย่างแท้จริงใจนั้นจะไม่โกรธอีก เพราะธรรมชาติของเมตตาคือความเย็นไม่เผาผลาญไม่ก้าวร้าว ไม่ดึงดูดให้ใจหลงเข้าไปสู้หากแต่ชวนให้ใจถอยออกมา มองด้วยความเข้าใจและวางด้วยความสงบ และหากเราฝึกเมตตาจนเป็นธรรมชาติของใจ เมตตานั้นจะกลายเป็นเกราะป้องกันภายในที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะในยามที่ใครทำร้ายเราคำพูดหรือการกระทำนั้น จะไม่สามารถทะลุเข้ามาทำร้ายจิตใจได้ หากใจเราตั้งมั่นอยู่ในเมตตาเราจะไม่ต้องเสียเวลาชีวิตไปกับการตอบโต้หรือจมอยู่กับอารมณ์ลบ เมตตาจะกลายเป็นพลังเงียบที่รักษาใจเราในทุกสถานการณ์ เป็นที่พักที่เราเข้าไปหลบภัยจากพายุอารมณ์ของตนเอง และเมื่อใจพักอยู่กับเมตตา เราก็พร้อมจะออกมาสู่โลกภายนอกด้วยใจที่มั่นคงเย็นและเปี่ยมด้วยปัญญา ในโลกนี้ที่เต็มไปด้วยการแบ่งแยกความเกลียดชังความขัดแย้งและความเข้าใจผิด เมตตาจึงกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งไม่ใช่เพียงในฐานะคำสอนของศาสนาเท่านั้น แต่เป็นหัวใจของการอยู่ร่วมกันของมนุษย์เป็นหนทางที่จะเยียวยาสังคม เยียวยาความบาดหมางและเยียวยาจิตใจของผู้คนที่เหนื่อยล้า ท้ายที่สุดเมตตาคือธรรมที่ไม่เพียงทำให้เราพ้นจากความทุกข์ของตนเอง แต่ยังส่งต่อแสงสว่างให้ผู้อื่นได้ด้วย เพราะใจที่เปี่ยมเมตตาคือใจที่เป็นอิสระเป็นสุข และเป็นแหล่งแห่งความเย็นที่แท้จริงในโลกอันเร่าร้อนนี้ ขอให้เราทุกคนได้ฝึกเมตตาให้ใจอ่อนโยนในโลกที่แข็งกร้าว ให้ใจมั่นคงในโลกที่ผันผวน และให้ใจเต็มไปด้วยความรักโดยไม่มีเงื่อนไข ในทุกลมหายใจที่ยังมีชีวิตอยู่